เอาแล้วครับต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนลงเกม Gtasan เซิร์ฟ Fivem นะครับผม ก็จะเป็น gtasan ออนไลน์นะครับผมโอเค เมื่อเราเข้ามาแล้วก็ให้เรา แล้วแต่เรานะว่าจะเลือกตัวไหนจะเป็นตัว Lite หรือตัว Full ก็แล้วแต่เรานะ ก็คือตัว Lite มันจะเป็นกินแบบพื้นที่น้อยนะก็คือ 400เอ้ย400เกือบ500 MB นะ แล้วก็เป็นตัว Full ก็จะเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนลงตัว full นะผมเป็นตัวเต็มนะ คือให้เราโหลด3ลิงก์นะผมก็จะเป็น APK Data แล้วก็ OBB นะครับผม คือเลือกอันไหนก็ได้ผมนี่ใน3ลิงก์นี้ผม ทุกอันเลยนะผมแล้วแต่เราเลยโอเค แล้วก็เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วก็มันก็จะขึ้นมาแบบนี้มันจะไปอยู่ในดาวน์โหลดหรือเมกาก็แล้วแต่คุณว่าจะเก็บไฟล์ไว้ในไหนนะผมก็คือของผมจะอยู่ในดาวน์โหลดนะ ก็เราดาวน์โหลดไฟล์ทั้ง3ไฟล์เสร็จแล้วก็ให้เรากดไปที่ APK ครับผม1ครั้งนะครับแล้วกดอันแรกเลยครับผม insert มันไม่รู้ อ่านไม่ออกเหมือนกัน โอเคแล้วกดติดตั้งมาเลยครับผม แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับผม ก็ต่อมาให้แตกไฟล์ตัว Data นะครับผมก็คือกดไป1ที่ อันที่2ครับผม ปั๊บ แล้วก็รอให้มันแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะ โอเคเมื่อเราแตกไฟล์ Data เสร็จแล้วให้เรากดค้างที่ com Rockstar Game นะครับผม เราจะ Copy หรือ Cut ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะเอา Cut แล้วกันนะกด Cut กดไกลเลยครับผม Cut แล้วกดด้านบนก็ได้ครับผม แล้วกดอันแรกเลย แล้วก็ Android Data แล้วก็วางเลยนะครับผม โอเค แล้วให้เรากลับไปที่ดาวน์โหลดอีกครั้งครับผม โอเคแล้วต่อไปให้เรากด OBB นะครับผมแล้วกดแตกไฟล์อันที่2เหมือนเดิมครับ แล้วก็รอไหมครับผม โอเคครับเมื่อเราแตกไฟล์ OBB เสร็จแล้วมันก็จะขึ้น com Rockstar Game มาครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็เหมือนกับตัว Data นะครับผม แล้วเรากดค้างครับผม แล้วก็กดคัดก็ได้แล้วกดปี้ก็ได้ครับผมแล้วแต่เรานะ แล้วกดด้านบนครับผมอันแรกครับผมแล้วก็ Android OBB แล้วก็วางเลยนะ โอเคเมื่อเราวางเสร็จแล้วก็เราเข้าเกมได้เลยนะ โอเคเมื่อเราเข้าเกมมาแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม ก็ส่วนใครที่มีรหัสอยู่แล้วก็ให้ใส่ ID ก็ password ได้เลยนะแต่ใครที่ไม่มีก็ให้เราสมัครนะครับผม ก็คือกดที่สมัครเลยครับผม แล้วก็เขียน ID อะไรก็ได้แล้วแต่เราคือให้เราจำได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาแบบนี้แล้วกันนะเอาอะไรดีวะRud YedDor แล้วกันนะ Rud YDDOR 1 2 3 Rud YedDor 1 2 3แล้วกันนะ password ก็1 2 3 4 5 6 confirm 1 2 3 4 5 6 กดถัดไป พอเราเลือกเพศนะเราจะเลือกเพศชายอยู่แล้วนะโอเคตกลง แล้วเราตั้งชื่อนะผมเป็นชื่ออะไรก็ได้เราเป็น ก็เป็น รุด แล้วก็ขีดกลางแล้วก็ R O P I รุดลูปิ ตกลงนี่แล้วก็ จะเลือกสถานที่นะก็คือเกิด นี่ก็จะเป็น C1 แล้วก็ C2 นะครับ นี่กดเลือก C1 ไปเลย นี่แล้วได้เข้ามาสู่เกม gtasan online เซิร์ฟ Fivem เรียบร้อยแล้วนะผม ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนี่ ก็มีจุดบอกราคาของนะเช็คราคาของราคา พวกงานอะไรนะครับตอนนี้คือราคาที่สูงๆก็จะมี งานกระจกนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี่ก็ขึ้นว่า เช็คราคาของสินค้าอีกเวลา 10 42 ก็คือปรับเปลี่ยนราคานะครับผม นี่เป็นไง มีระบบกระเป๋านี่ ระบบโคตรดีจริงๆนะครับผมนี่ก็เป็นแบบ ตอนนี้ผมยังไม่มีอาชีพนะยังกดไม่ได้อันที่สองนะ ก็มีพวกรถนี่ มีมือถือ นี่โทรสายบงสายด่วนอะไรก็เรื่องของคุณนะครับผม แล้วก็มีท่าทางครับผมก็มีแค่นี้แล้วก็ท่าทางแอดมินก็เขาบอกว่าเขาจะ กำลังแบบ แก้หน่วงแก้อะไรก่อนแล้วก็เขาจะค่อยเพิ่มท่าทางเข้ามานะครับผม ประมาณนี้ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็ถ้าไม่ต้องถามว่าทำไมเราไม่มีรถก็มันก็จะมีจุดให้เช่ารถเหมือนกันนะ นี่เราวิ่งมาตรงนี้เลยครับผมจะเป็นจุด พนักงานเช่ารถนี่ครับเรากดคุยได้เลยครับผม กดคุยนี่จะมี จักรยานกับมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ถ้าใครแบบ เอาไว้ทำงานแบบต้น แบบยังไงล่ะเริ่มเลยก็ให้กดมอเตอร์ไซค์นะครับผม เช่าเลย400นะครับผม กดที่รถกดสตาร์ทนะโอเค แล้วก็ถ้าเราอยากรู้แบบจุดทำงานทำงานกดมือถือครับผม โอเคทุกคนเมื่อกี้เกมมันเด้งนะผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะน่าจะเป็นที่มือถือผมด้วยแหละนะ โอเคตอนนี้เรามาอยู่กันที่จุด เกิดที่จุดที่2นะผมก็จะเป็นจุด C2 นะ นี่ มันก็มีเหมือนกับ C1 แล้วจะมีจุดพนักงานเช่ารถนะ ก็มีกาบงกาลาดนี่กาลาดจะอยู่ตรงนี้นะผม นี่ เป็นจุดเบิกรถนะผมตอนนี้เรายังไม่มีรถอะไรเลยนะ นี่อันนี้ก็เป็นจุดซ่อมรถนะเหมือนกับรถเราจะพังอะไรก็วิ่งมาเอ้ยเราขี่รถไปตรงนี้ได้เลยแล้วกดคุยได้เลยนะผม เป็นการซ่อมรถแล้วก็ซ่อมรถที่พังมาแล้วคือรถที่ระเบิดไปแล้วผม ก็คือเราขี่ๆอยู่แล้วก็ระเบิดขึ้นมาผมแล้วก็ไม่รู้จะซ่อมตรงไหนก็กด มาตรงนี้แล้วกดซ่อม400-500ได้เลยนะโอเค อ่ะ วันนี้เรายังไม่มีรถก็ให้เรากดตรงนี้ผมกดคุยกดที่พนักงานเช่ารถนะ นี่ก็มีมอเตอร์ไซค์กับจักรยานมาเดิมครับผม กดมอเตอร์ไซค์ไปเลย ก็คือใครที่สำหรับใครที่ว่าอยากทำงานเริ่มต้นชีวิต ในเกม Fivem นะ ก็เลือกมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะผมมันจะเร็วกว่าจักรยาน มากเลยกันไม่นิดนึงแหละ แล้วก็มีระบบกาชาด้วยนะนี่เห็นไหมโอเค นี่กาชา เดี๋ยว ตู้ขายไข่กาชากาชาแต่งตัว ไข่กาชาตัวละครไข่กาชารถ ไข่กาชาอาวุธโอ้เยอะแยะ ยังมีกาชาสายฟรีด้วยนะ กาชาสายฟรีก็น่าจะขายลูกละ10,000ไหม หมื่นในเกมนะใช่นี่ เป็นเงิน10,000 บาทในเกมเอามาซื้อกาชาแล้วก็เปิดเล่นได้เลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ผมซื้อ Fivem นะ แล้วก็ใครที่อยากจะทำงานก็ไม่รู้จุดงานอยู่ไหนกดมือถือครับผม แล้วกดแอปนะหรือไปที่แอปแล้วกดตกลง นี่ สถานที่จุดทำงาน ถูกกฎหมาย นี่เยอะแยะหมดเลยครับผม แล้วแต่เราจะเลือกงานไหนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตรงไหนดี โอ้โหเราอยู่นี่เลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปงานเหมืองแล้วกันเรางานเหมือง เฮ้ยงานเหมืองเรายังทำไม่ได้นี่หว่า ใช่ไหม ใช่งานเหมืองต้องเวล2ขึ้นไปนะผม นี่ ก็ประมาณนี้แหละกันนะครับผมก็คือให้เราเลือกเลยนะผมเหมือนกับล่าสมบัติ ไม่เอาดีกว่าอยู่กลางทะเลที่นี่ เอาไหม เหมือนกับ เก็บสาหร่ายแล้วกันนะเก็บสาหร่ายที่3บวกเนี่ยโอเค นี่มันก็จะขึ้นจุด นี่แบบนี้แดงๆแบบนี้เป็นจุด ทำงานนะเป็นจุดเก็บสาหร่ายนะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็เหมือนกับเราทำงานเสร็จแล้วก็มีเหมือนกับ ต้องการแพ็คต้องการอะไรเราไม่รู้สถานที่กด F เหมือนเดิมกดที่เนี่ย เป็นแปรรูปขายสถานที่อะไรเนี่ยโอเคเนี่ยแปรรูปไอเทม นี่ก็มีเต็มหมดเลยนะผม แพ็คเบอรี่หลอมเหล็ก บรรจุนมขวดอะไรก็มาเล่นกันดูนะผมดูสนุกนะ ก็หยุดขายไอเทมนะผม นี่ไม้แปรรูปขายไข่มุกขายลังส้มขาย เคียดเต็มไปหมดเนี่ย มงก็จะเหมือนกันนะก็คือมันจะขึ้นแบบจุดสีแดงๆนะ แบบนี้เห็นไหม จะเป็นจุดสีแดงแบบนี้ แล้วก็เราขี่รถตรงมุ่งตรงที่จุดสีแดงได้เลยนะ แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อแล้วก็มีไม่ใช่ดิ แล้วก็มีสถานที่นี่กาลาด นี่เหมือนกาลาดหนึ่ง กาลาดหนึ่งก็อยู่ ตรงนี้นะ โอเคแล้วก็กาลาดสองก็จะอยู่แถวๆตรงไหนแล้ววะ กาลาดสองกาลาดสองจะอยู่แถวๆโอ้แต่นี่เลยนะนี่ โอ้ไกลพอสมควรนะ แล้วก็เหมือนกับรถเราน้ำมันหมดน้ำมันใกล้จะหมดก็กดมาเดิมกดมือถือกดแอปแล้วก็กด สถานที่อะไรเนี่ยแล้วกดสถานที่แล้วก็นี่ปั๊มน้ำมันใกล้ที่สุดนะ มันจะขึ้นเหมือนเดิมจะขึ้นจุดสีแดงแบบนี้นะโอเค เดี๋ยวจะไปเรามาเติมน้ำมันกันดูว่ามันจะเติมยังไงนะเผื่อใครยังไม่รู้นะผม เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ ถึงปั๊มน้ำมันเลยแล้วกันนะผม let's go โอเคตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มน้ำมันเรียบร้อยแล้วผมนี่ก็จะเป็นปั๊มแบบนี้เลยนะผมนี่ เขาก็จะมีบอกแล้วให้เขียน ทับ นี่ ทับ REFUEL เราต้องดับเครื่องยนต์ก่อนนะผมกด ก็ดับเครื่องยนต์ เราเขียนมาเดิมผมทับ REFUEL เห็นไหมมันก็กำลังเติมน้ำมันให้เรานะผมแต่ตอนนี้น้ำมันผมก็เต็มอยู่แล้วก็มันก็จะเติมไปนิดเดียวนะ โอเคประมาณนี้ แล้วก็ผมลืมบอกไปเงินในเกมที่เริ่มต้นที่เขาให้มาก็จะอยู่ที่ 1,500 นะผมก็จะน่าจะ 1,500 นะถ้าจะไม่ผิด โอเค ก็ซื้อก็จะประมาณนี้นะผมก็จะมีจุดเลเวลด้วยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกัน โอเค เรากลับมาอยู่ที่เดิมอีกแล้วเป็นจุด C1 นะเมื่อกี้เกมมันหลุดชอบหลุดเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ นี่เดี๋ยวเป็นจุดรับของเด็กใหม่ อ๋อมันต้องเป็นเวล3บวกขึ้นไปนะ โอเคตอนนี้เรายังเวล1อยู่เลยอีกเอ้ยเรายังเวล1แล้วนี่เราไม่สามารถรับได้นะ นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดเลเบลของเซิร์ฟนี้แล้วกันโอเค เหี้ยตังค์ยังหมดแล้วไอ้เหี้ย อ่ะกูลืมแล้วก็มอเตอร์ไซค์เหี้ยแต่สตาร์ทใหม่เนี่ย โอเคไป โอ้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 ย นี่ก็มีจุด C ให้ผมเป็นจุด จุดไม่ใช่จุด C จุด S นะผมเป็นจุดที่ว่าครับอาวุธครับอะไรเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่เลเบลก่อนดีกว่านะผม เป็นแบบจุดสีแดงนะเป็นเขตแดงนะเอาไว้ตีกันนะ นี่ โอ้ย โอ้ย เนี่ยก็จะเป็นจุด เลเบลนะตอนนี้คนไปไหนหมดวะ นี่ผมก็มีคนเข้ามาตีกันนะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ เอาไอ้เหี้ยนี่เอา <laughs> มันอันตรายต่อคนที่เป็นยังไงล่ะเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาใหม่ๆนะ ก็คือถ้าเรา ไม่มาจะดีกว่านะตรงนี้คือเรามาดูด้านนอกก็ดูได้แต่เกิดว่าเราเข้าไปเราจะโดนฆ่านะก็คือ มันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเค เราจะมาดูจุดครับ อาวุธนะ ก็อยู่ที่จุด S เลยนะผมจะอยู่ในแผนที่ก็อยู่ตรงนี้เลยนะผมใกล้ๆจุดเกิดของเรานะผมจุด C โอเค ให้เราวิ่งมาตรงนี้ครับผม เดี๋ยวจะเป็น โต๊ะครับอาวุธอันนี้ไม่ใช่นะแล้วมาตรงนี้ครับผมนี่ ช่างตีอาวุธนะผม อ๋อ ผมไม่ได้ผมต้องเวล3บวก สักครู่ โอเคนี่เรามาอยู่กันกับรหัสหลักของเราแล้วนะ โอเคเราจะมา รีวิวงานคราฟอาวุธนะ เราวิ่งมาที่ช่างตีอาวุธนะแล้วกดคุยนะครับผม นี่ก็จะมีอาวุธสั้นอาวุธกระสุนปืน เราเลือกอาวุธสั้นนะผมนี่ก็จะมีมากมาย ให้เราเลือกครับนะ ก็มีไม้เบส นี่ก็มี 30% 10% นะผม ก็จะมีบอกนี่เราต้องใช้เหล็ก40แล้วก็เงินแดง อีก 10,000 นะก็คือเราจะคราฟได้แล้วก็มันจะมีแบบ ติดบ้างติดบ้างเอาแล้วแต่ดวงเรานะ แล้วก็เงินแดงแต่ถามว่าหาจากไหนก็ อยู่ในเป็นมันจะเป็นงานดำนะผมก็เป็นการกัญชา สายไฟอะไรพวกนี้นะ นี่มีสั้น 20% นี่ 20% ก็จะมีเหล็ก50แล้วก็มีเทปกาว1แล้วก็เงินอีก 20,000 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับงานไม่ใช่งานนี่ จุดคาบอาวุธนะ โอเคประมาณนี้นะผมเป็นเซิร์ฟ แนว FiveM หรือเปล่า ก็คือว่าสนุกนะผมใครที่เข้ามาก็ แล้วมันเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะ ตอนนี้คนออนไลน์อยู่ประมาณ384เลยนะถือว่าเยอะนะ โอเคก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมละกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยละกันนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ Let's go โอเค